ครับผมสวัสดีครับพ้อกันยามมื้อแลงอีกแล้วครับ รอบหนึงนะครับ กับรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับ กับควาญโก้นะครับ ผมมื้อนี้ก็ กำลังมาฮอดนะครับไปเอาบักนัด สับปะรดนะครับ มาให้ ยายบุญมีนะครับ กับรุ่งเรืองนะครับคือว่า 2-3 มื้อมานี่ก็ หลังจากกลับมาที่บ้านนะครับ บักนัดกับมดพอดีครับ แล้วก็สั่งน้ำตายายนะครับ สั่งบ่ได้นะครับรถเสียครับ ผม รถเพิ่นเสียนะครับ ควานโก้ก็เลย ได้ไปเอานะครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวก็สิเอาคะแนนนะครับ ไปมอบให้เพิ่นคือเก่าแหละครับ ที่คุณพี่เอื้องฟ้านะครับได้มอบมานะครับ ถ้าเพิ่นสมแล้วยามใดก็เดี๋ยวควานโก้ก็สิเบิ่งว่าตัวใด บรรนัดหมดก็สิเอาไปลงให้เลยนะครับ เนาะแต่ว่าคะแนนก็ควานโก้สิเอามาให้ตายายก่อน เพราะว่าย่านเพิ่น บ่มีแนว สิใส่ไปเบิ่งรถนะครับ เพราะว่ามันไกลกันนะครับรถก็อยู่ร้านซ่อมนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปเบิ่ง อิหยังดีๆมื้อนี้ มื้อนี้ก็ ไปสองคนกับแม่ควานนะครับ ก็ ถือว่า บางนัดก็ พอได้กินอยู่ครับ นี่ ไปเอาบาง บ่ายสองนะครับ แดดก็ร้อนอยู่ครับแต่ก็บ่เป็นหยัง อันบ่มีกินเนาะก็ต้องสู้ไปนะครับ มื้อนี้ก็แม่ควานก็ เฮ็ดหน้าที่อิหยังแหน่นะครับเมื่อเห็นพอ ควานโก้เมื่อยเมื่อยแหน่นิดหน่อยนะครับ ตามประสา เฮ็ดงานครับแต่ว่ามื้อนี้แม่ควานมันก็อยาก มันก็ซอยเป็นปกติแหละครับ แต่ควานโก้ก็บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดดอก แต่มื้อนี้เพิ่นอยากเฮ็ดนะครับ ก็เลย นี่ครับ แม่ควานนะครับผม ทีนี้มันก็มาซอยควานโก้นะครับ ก็อยากซอยซุมื้อแหละครับ แต่ว่าก็ ควานโก้ก็เห็นแม่ควานก็เมื่อยคือกันล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องเฮ็ด แรงเฮ็ดง่ายนะครับ แต่มื้อนี้เพิ่นก็ ไปเอาบักนัดมานำกันก็เลย เฮ็ดหยังให้มันแล้วก่อนนะครับ ผม จั่งสิ อาบน้ำอาบท่านะครับ ได้ยินข่าวว่าแม่ควานสิมีหยังฝากแม่ๆเนาะมื้อนี้ เกี่ยวกับอิหยังวันสร้างไทยอิหยังก็
สวัสดีค่ะ
เว้าดีๆ
สวัสดีค่ะ มื้ออื่นเป็นวันสั่งไทยแม่ควานกับสีไล่ขายอาหารสดเด้อค่ะ แม่แม่ท่านใด ใจบุญอยากทำบุญกับสร้างก็ขอเชิญเลยค่ะ ขอเชิญได้ค่ะ หรือสิ พอมีเวลาหรือสิสั่งจองอาหาร ก็ได้ค่ะ มื้ออื่นเป็นวันสร้างไทยค่ะ แม่แม่สนใจท่านใดสนใจอยากจะทำบุญ กับสร้างสัตว์ใหญ่คูบ้านคูเมืองเฮาก็ขอเชิญเลยค่ะ ฝากมาได้ทางควานโกเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
ครับผม มื้ออื่นก็จะมีหาเชือกนะครับ แล้วมี
กินอาหารน้ำกัน
บุญช่วยนะครับ ที่แม่บอกมานะครับ ว่าอยากให้ ซอยเหลือเนี่ยนิดหน่อยนะครับ กับมื้ออื่นก็สิโตละ ประมาณ10ตะกร้านะครับ เพราะว่ามันมีอยู่50ตะกร้านะครับ ตะกร้าละ100คะแนนนะครับผมเพราะว่า ก็สิได้มี อหย่างแน่นิดๆหน่อยๆนะครับให้ควานเพิ่นนำนะครับผม
วันนี้พ่อควานก็พาน้องรุ่งเรืองเดินออกกำลังกายนะคะ
เชือกเชือกดีสวย
สวยๆหน่อยลูก
อ้าว
วันนี้จะเดินกี่รอบคะพ่อควาน
3 รอบครับ เหนื่อยแล้ว
อันนี้ก็ศาลประกรรมที่ชาวช้าง เคารพนับถือนะคะ ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ น้องรุ่งเรืองก็เดินออกกำลังกายกับพ่อควาน วันนี้อากาศ เย็นค่ะ มีลม แต่แดดก็ยังร้อนอยู่ ลูก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยอุดหนุน ช่องเรื่องรุ่งเรืองแฟมิลี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ควานโก้ค่ะ พรุ่งนี้ ควานโก้จะไลฟ์ขายอาหารเป็นวันช้างไทย ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนสนใจอยากจะช่วย ค่า อาหารช้างก็ ติดต่อมาได้ค่ะที่ควานโก้ 0990717557 นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีล่วงหน้าค่ะ ขอให้แม่แม่ FC พี่ๆน้องๆ มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้ยายบุญมีค่ะวันนี้ลูกชายไม่ได้ไปทำงาน ก็เลยเอายายบุญมีมากินน้ำค่ะ ลูกชายกลับมาเยี่ยม ยายบุญมี ก็เลยเอายายบุญมีกินน้ำ หลังจากพ่อควานเอา น้องรุ่งเรืองไป เดินออกกำลังกายแล้วก็ให้กินน้ำแล้วก็เอามาผูกที่นอนค่ะ ที่นอนของน้องรุ่งเรือง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแม่แม่ FC ที่คอย ช่วยเหลือช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่ ขอบคุณมากๆค่ะขอบ
ไม่ใกล้ ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ แม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับผม พรุ่งนี้นะครับวันช้างไทย ยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ควานโก้นะครับจะไลฟ์สดอาหารนะครับ50ตะกร้านะครับ ตะกร้าละ100คะแนนนะครับ แม่แม่ท่านใดนะครับ อยากจะจองก่อนนะครับทักไลน์เข้ามานะครับ0990717557ครับผมควานโก้ วันนี้ควานโก้ก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันพรุ่งนี้